แอปหาเงินออนไลน์แค่เดินหรือวิ่งก็ได้เงินเข้าแบบฟรีๆครับและที่สำคัญผมไม่ได้มาหลอกหรือมาโกหกอะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันพร้อมๆเลยกดติดตามกดไลค์แล้วไปดูกันเลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจเท่าไหร่เลยกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับผมแค่เดินหรือวิ่งก็สามารถหารายได้แบบง่ายๆแล้วนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะและขอให้ออกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้รับเงินมารีวิวแอปนี้อย่างแน่นอนผมเล่นเองทดลองเองจึงนำมารีวิวให้รับชมกันนะครับและอย่างที่บอกไปว่าแค่เดินก็ได้เงินจริงๆไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแค่นั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆง่ายๆขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องแลกกับการดูโฆษณาสำหรับสายฟรีและที่สำคัญไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับกดติดตามไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยรีวิวแบบจริงใจมั่นใจได้เลยจุ๊บๆ และแอปพลิเคชันในวันนี้นั่นก็ได้แก่ นี่เลยครับผม Walk Earn Step to Cash ละครับแอปพลิเคชันนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Android นะครับใน iOS เนี่ยเหมือนจะหาไม่เจอนะแต่ลองไปดูอีกทีก็ไม่เสียหายนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเพียงแค่เราเดินหรือวิ่งก็สามารถที่จะหารายได้ได้แล้ว แต่จะได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในแอปต่อ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับตัวแอปพลิเคชันมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ดาวน์โหลดไปแล้วแล้วก็มียอดรีวิวมากกว่า 4.8 ดาวเลยทีเดียว ฟังจากเสียงผมคงจะไม่เพียงพอแต่อาจจะต้องไปดูรีวิวดูครับรีวิวท่านแรกนะครับบอกว่าดีครับน่าจะถอนเงินได้และลองก่อนพอดีชอบวิ่งพอดี เล่นง่ายฝึกออกกำลังกายใจเย็นๆนะครับพี่ท่านที่3บอกว่าน่าสนใจเดินไปมาออกกำลังกายดีต่อสุขภาพขอบคุณครับเอาล่ะครับดูแค่นี้คงจะไม่เพียงพอแต่เดี๋ยวเราไปดูกันในแอปดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมขออนุญาตขยับโยกย้ายส่ายสะโพกนิดนึงเมื่อเราเข้าแอปมาแล้วเนี่ยเราจะเป็นจะต้องล็อกอินนะครับหรือว่าสมัครก่อนผมแนะนำนะใครจะเล่นแอปพลิเคชันหาเงินแนวนี้แนะนำให้สมัคร Gmail ที่เอามาไว้เล่นแอปพวกนี้โดยเฉพาะนะครับไม่ควรใช้ล็อกอินแบบ Facebook ส่วนตัวไม่ควรเลยหรือ Gmail ส่วนตัวก็ไม่ควรเลยนะครับควรสมัครใหม่เพื่อมาเล่นนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับภายในแอปนะครับก็จะมีเมนูหลักๆอยู่3เมนูคือ Home Cash Out แล้วก็ My ตัว Home นะครับก็จะมีหน้าต่างนะตอนนี้ผมมีอยู่282 coin ซึ่งผมเดินไปแล้ว 2,000 step หรือ 2,900 นั่นเองจึ๊กจึ๊กจึ๊กตัวแอปนะครับเขาจะให้เราอนุญาตเปิดตัวการเขาเรียกนะจับความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้แล้วส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นภารกิจต่างๆให้เรากดและรับเหรียญได้เลยนะครับตัวนี้นะถ้าเราอยากรับเหรียญเพิ่มนะครับก็ดูโฆษณาก็จะคูณ2เราก็จะได้เหรียญมาแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมเดินไปทั้งหมด136 ก้าวนะครับมันจะตรวจจับความเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนไหวซึ่งตอนนี้ผมน่าจะปิดไว้อยู่นะครับมันก็เลยไม่ขึ้นให้ผมเนาะส่วนต่อมาคือ cash out ครับคือส่วนสำคัญเลยซึ่งแอปพลิเคชันนี้มันถอนได้เข้าแค่ PayPal เท่านั้นแหละครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับใครที่ไม่มี PayPal นะครับซึ่งใช้ 2,000 point นะครับแลกเข้า PayPal ได้ประมาณ1ดอลลาร์ก็จะประมาณ35 บาทประมาณนี้ในส่วนของ My ก็ไม่มีอะไรมากครับ My ก็คือของฉันนั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นรูปของเมนูข้อมูลส่วนตัวบ้าง Contact us บ้างอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ เอาล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันแค่เดินก็สามารถหารายได้ได้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยพี่ๆหลายท่านหรือชอบออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าต้องเดินไปทำงานบ้างหรือว่าเดินในชีวิตประจำวัน ก็มีแอปตัวนี้ติดไว้เนี่ยก็ถือว่ามีอีกอย่างหนึ่งเพราะสามารถถอนเป็นเงินได้แต่อย่างที่บอกไปข้อเสียของมันก็คือถอนเข้า PayPal ได้อย่างเดียวนั่นแหละนะครับเอาล่ะไม่เป็นไรนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็เป็นเงินฟรีหรือว่าเป็นการช่วยนับก้าวไปในตัวเนาะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพียงแค่มาแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการหาเงินแบบฟรีๆแต่จะเล่นหรือไม่เล่นก็อยู่กับพี่ๆท่านผู้ชมตัดสินใจกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ต่อคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ